ไก่ทอดกระเทียมพริกสด เมนูวันหยุดทำแบบง่ายๆ ได้ความอร่อย วันนี้พี่บ่าวใช้สะโพกไก่นะ วิธีแรกเอากระดูกออก ใช้มีดปลายแหลมแบบนี้ ทาบลงไป แล้วก็ลากลงมา ข้างๆกระดูก ออกไปด้านหนึ่งแล้วใช่ไหม ต่อมาจะเป็นด้านนี้ ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ ประมาณ 4-5 ครั้งเท่านั้น นี่ 4 รอบ ทีนี้มาหั่น เป็นชิ้นพอดีคำ แบบนี้ ที่สำคัญก็คือว่ามีดต้องคม เนื้อหั่นเรียบร้อย มาดูส่วนผสมที่พี่บ่าวใช้สะโพกไก่ 500 กรัม กระเทียมจีน 60 กรัม พริกขี้หนูสวน 20 เม็ด แล้วก็แต่งสีด้วยพริกชี้ฟ้า ส่วนนี้ไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้ ส่วนผสมปรุงรสก็มีน้ำมันหอย ผงปรุงรส แล้วก็ซอสปรุงรส ดูขั้นตอนการทำกันเลย กระเทียมจีนก็มาหั่นก่อนแบบนี้ ก็สับไม่ถึงกับต้องละเอียดมาก ขั้นตอนแรกก็ใส่น้ำมันลงไปสักประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ เอากระเทียมมาผัดให้หอมก่อน ในช่วงของการผัดกระเทียมเนี่ยเราก็จะใช้ไฟอ่อนๆ ก็ดูให้พอเศษเล็กๆเนี่ยเริ่มออกเหลือง เอาเนื้อไก่ ลงไปผัดเลย พอไก่ลงไปแล้ว ปรับไฟขึ้นมาเป็นไฟระดับกลาง แล้วก็ผัดให้ไก่สุก ก็ผัดมาจนเนื้อไก่เนี่ยสีแดงๆหมดไป ทีนี้ก็จะมาปรุงรส น้ำมันหอยพี่บ่าวใส่ไป 2 ช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรส ใส่ไปครึ่งช้อนโต๊ะก่อน แล้วก็ซีอิ๊วดำหวาน ครึ่งช้อนโต๊ะ ผงปรุงรส 1 ช้อนชา ทีนี้ก็รอให้ไก่สุกดีเลย แต่เรากะระยะเวลาให้พอดีนะพี่น้อง อย่าให้กระเทียมมันไหม้ไป ตอนนี้ไก่สุกแล้ว เดี๋ยวก็จะใส่พริกชี้ฟ้าไป ช่วยแต่งสี ต้องการให้พริกชี้ฟ้านุ่มหน่อย ก็ลองชิมดู รสชาติใช้ได้แล้ว ทีนี้ก็ใส่พริกขี้หนูไป ใส่พริกขี้หนูแล้วก็ผัดประมาณ 30 วินาที 30 วินาที ปิดไฟได้เลย ถ้าหากว่าน้ำมันมันเยอะเกินไปแบบนี้นะ เราก็สามารถที่จะสะเด็ดน้ำมันได้ เสร็จเรียบร้อยเมนูวันหยุดแบบง่ายๆ ดู มีพริกขี้หนูทอดเพิ่มเข้ามานะ ช่วยตัดเลี่ยน พี่น้องลองทำดู